สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้มาแอบดูนกพิราบครับ นี่มาทำรังอยู่ข้างยุ้ง ได้ยินแต่เสียง เพราะว่าฝนตกรินริน ตัวแม่ก็น่าจะเข้ามา นู่นนู่นไปแล้วพี่น้องไปแล้วนู่น <laughs> สองตัว นี่ครับออกลูกหลายชุดแล้ว นี่ครับ ทำรังอยู่ตรงนี้ ตรงยุ้งบ้าน ครับ นกพิราบ มองไม่เห็นครับพี่น้องต้องมองแต่ด้านไกล ตรงยุ้งข้าวข้างบ้านนี่ครับไปแล้วนู่นครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องอยู่คูนี่ครับอยู่ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ครับทำรังอยู่ เฮ้ยพี่น้อง นี่ครับวิถีชีวิตสัตว์โลก ก็ป่าไม้ไม่ค่อยมีแล้วครับป่าไม้ ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่ตามบ้านตามยุ้งเนี่ยครับนกพิราบ นี่ก็เป็นยุ้งข้าวที่บ้านครับ โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ